สวัสดีครับผมอยู่กับเก่ง PC Gamer ครับนี่คือ Become A Legend เล่นเป็นประตู อี พี ที่ แปดสิบสี่ นะครับหลังจากเกมที่แล้วเนี่ยเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับในการที่พาทีมคว้าชัยชนะใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในนัดที่สองได้ครับเหนือ ไอ เอส ซี Last ครับเกมนี้เราจะมาเล่นกับบอร์นมัธในเกมลีกครับซึ่งก็ได้ลงตัวจริงต่อเนื่องครับเพราะว่าโค้ชน่าจะ น่าจะน่าจะ drop เดเดแฮไว้แล้วนะครับเพราะว่ามันมันไม่เก่งเท่าเราครับค่าพลังก็งั้นๆแหละ <laughs> ที่จริงเราน้อยกว่านะเราแปดสิบห้าแต่ว่าความความโม้เนี่ยเรามีเหนือกว่าทางด้านเดแฮนะฉะนั้นแล้วก็ต้องยอมรับในตรงนี้ครับการย้ายทีมเนี่ยก็มาย้ายตรงนี้นะแต่ตอนนี้มันยังกดย้ายไม่ได้ครับก็ยังคงอยู่กับแมนยูต่อไปก่อนแล้วกันครับอยากพาแมนยูประสบความสำเร็จก่อนแล้วก็ถ้าค่าพลังเก้าสิบอะไรเนี่ยอาจจะย้ายทีมแน่นอนครับผม เกมนี้กลับมาเล่นกับบอลมัดครับก็ยังคงยอดเยี่ยมสำหรับประตูคนนี้ครับ เท้ากล่าวนี้ปลอดโปร่งด้วยครับอาจจะ มีเมฆอึมครึมนิดหน่อยแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า ดูดีครับเป็นแฟนทั้งสองทีมเข้ามาเชียร์ทั้งบอลมัดและก็แมนยู วันนี้เราดวลกับอาร์เธอร์โบรุกนะครับประตูของฝั่ง บอลมัด ต้องจิบน้ำที่หนึ่งนะต้องต้องจิบน้ำร้อนด้วยนะฮะเพื่อให้ไม่เจ็บคอมากนี่ กล้องจะมาหาเราด้วย โอเค เริ่มเกมแล้วครับ จะเป็นประตูทั้งทีเนี่ยต้องให้มันเร้าใจครับอย่าไปกลัวครับว่าในเมื่อเขาไม่บุกเราต้องบุกเขาครับ ชิงเลยจังหวะแรก เติมมาอิบราอิบรา อิบราอิบราอิบราจ่ายให้เราโอ้โหจ่ายให้เราเล่นยากเราเมื่อสักครู่ยังไม่ทันเอาเลยครับ ใจเย็นครับใจเย็น นี่ได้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 เรียกได้ เล่นเสียวไปหน่อยมั้ง ไม่เข้าหรอกจังหวะนี้แม่กาเสี่ยงครับลูกนี้ โอ้เมื่อสักครู่ไปโยกหรอกแต่ว่าไม่ผ่านครับ ใจเย็นเล่นสั้นๆดีกว่าค่อยๆต่อเกมไปครับเป็นประตูต้องออกไปบุกอยู่แล้วไม่มีใครกล้าทำแบบนี้อยู่แล้วครับ จะเอาใช้กับแมนยูให้ได้ย้อนกลับมาไปกับอิบรา กองหน้านี้ไม่ค่อยทำอะไรได้เลยครับ แต่ยิงครับต้องช่วยเกมรับด้วย นะครับช่วยเกมรุกเรียนได้เปรียบหนึ่งคนครับถ้าเล่นแบบนี้ กับมาเซลมาแล้วหยอดข้ามไปให้กับลูกนี้ ถึงด้วยมาเซลเก็บมานะครับจังหวะนี้ โยกโยกโยกไปได้แล้วซัดไกลด้วยซ้ายอย่างนี้โอ้โห รับไปได้เนี่ยอาร์เธอร์บรุก มีการได้สับไกลครับประตูคนนี้เรามีช่วยทีมด้วยกลับขึ้นกลับขึ้นกลับขึ้นก่อนครับกลับขึ้นมาเอาแล้วอีเบ้ กอสลิง <coughs> ต้องให้เขาบุกบ้างครับฝั่งของบอลมัดบอลมัดจ่ายมาออกไปครับจังหวะนี้ กินน้ำต่อครับ มันจะคอแห้งๆนะต้องพากไปแล้วก็กินน้ำตามไปด้วยครับ อย่าไปกลัวครับเราเป็นประตูที่ฟอร์มดีที่สุดแล้วตอนนี้นะครับทั้งทำประตูได้แล้วก็พร้อมลุยด้วย เอ ไอ มันไม่ชอบเข้าเวลาเจาะริมเส้นนะครับเจาะไปก่อน ไปไงเดี๋ยวเดี๋ยวไป หยอดให้กับลินลินหยอดให้จังหวะนี้ทันไหม โอ้โหยังไม่ออกด้วยกดดันเลยครับกดดันเลยกดดันเลยกดดันสิ เปิดมา เพื่อนส่งไปข้างหน้าวาซอ วาซอวาซอพลิกโอ้โห ออกมานี่เปลืองแรงเปล่าเลยครับแหมแมนยูนี่วางเอาวางเอาก็ไม่ค่อยเปิดว่าไม่ยำเท่าไหร่ คือเจอกับทีมอ่อนๆนี้เราต้องรีบบดให้สิ้นซากกับอย่าไป ยอมอ่อนข้อให้ โอ้โหต้องระวังด้วยเขามาแน่นอนเมมฟิสเสียไป เสียไปเสียแล้วครับ อีบี้หรืออีเบ้เนี่ยไม่รู้อะเรียกอีบี้แล้วกันสมิธ มาแล้วครับจังหวะนี้ทางขวาจ่ายทะลุช่องมาแล้ว โอ้โหขอจากเอริบายี่ ไปเองครับแม่ไม่มีใครเข้าสปีดมาพื้นที่ตรงนี้ว่างๆตรงนี้ที่ว่างๆก่อนครับ นะครับให้มาซอเติมไปไขว้หลอกทำไมเสียเวลาเปล่าๆจี้ไว้อย่างนี้ แล้ว หลบไปหนึ่งครับเอาแล้วครับจังหวะนี้บีหลบสองโอ้โหจะเล่นมากกว่ายิงไกล โอ้โหแม่จังหวะสักครู่ มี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 หนาวเหมือนกันครับโดนหลอก <laughs> กองหลังของบอลมัดแม่ได้ยกขาหลอกนิดนึงก็โอเคเลยครับ แมนยูต้องบุกต่อเนื่องเอ้ยต้องระวังด้วยแบบนี้อันตรายครับ เอาเดี๋ยวโดนเขายิงสวนนั่นนั่น มาครับแบบนี้โอ้โหซานิลาสเร็วมากจ่ายมาแล้วพลิกดีอย่างนี้ได้แล้วยิงเสาแรกมาแล้วโอ้โหเราไม่ได้ครับ ว่างเร็วทันทีด้วยทางซ้ายเติมเกมรุกช่วยเพื่อนครับ วางยาวอยู่เลยครับไม่ได้ให้วางยาวเลยครับ วางมันเล่นยากครับไม่ต้องวางยาวมากใจเย็นครับเพื่อนมาที่ตรงกลางอิบรา อิบราอิบราพลิกแล้วยิงเอง โอ้โหไปเข้ามือเขาเลยครับ ออกมาช่วยนะเนี่ยไม่ให้เพื่อนเล่นยากเกินไป อีบี้มาแล้วโอ้โหกระชากมาดีมาก ทางขวาเติมแมนยูเข้าประกบไม่ประกบตัวไม่ค่อยดีครับแมนยู เล่นในบ้านนั่นเนี่ยเล่นในบ้านจะหวังเสมออีกเลยครับเนี่ย รับเข้าสองครับวางไกลๆเลยครับให้แบบนี้ไหวพริบดีมาก มาอิบรา ไปไม่ได้นี่ให้ที่เราได้เติมเกมลุกตลอดครับประตูคนนี้ยอดข้ามมาเมมฟิสเดปาย โอ้โหบอลออกนี่เสียเวลาวิ่งมามากครับ กองหน้าไม่คิดจะทำอะไรเลยครับซากกระเบือจริงๆครับกองหน้า
There will be one minute added time.
เปิดมา เฮ้ย โอ้โหมงออกครับ ดูจังหวะหยอดมา โอ้ยคมคมไม่มีเลยครับ นี่เล่นในบ้านนะครับเล่นเพื่อสุขภาพหรือกับแมนยูถามจริง <laughs> เปิดยาวมารอรอรอซ้อนไหมครับรอซ้อนไหมดีมาก จบครึ่งแรก เสมอศูนย์ศูนย์คือเขาไม่บุกเราเราเราก็บุกแล้วยิงเขาไม่ได้นะ นี่คือจุดอ่อนของแมนยูชุดนี้ครับคือบุกเขาแล้วโอกาสทำประตูมีแต่ว่าทำเขาไม่ได้สักทีครับ ให้เขามานะ เขาเก่งมากเขามาแต่ละทีนี่อันตรายครับน่ากลัว โอ้โหต้องดูเราไว้ด้วย จังหวะนี้จะบังทะลุช่องมาครับมองเห็นเหลี่ยมไหม จ่ายผิดเหลี่ยมแล้วนั่น ครับเติมเกม ใจเย็นครับใจเย็นอย่าเพิ่งวางโอ้วางอีกเลยครับดูมันวางเร็วจังเลยครับ ไม่ได้ให้วางสักหน่อยครับ ครับปล่อยมามาใจเย็นโอ้วางอีกเลยครับอะไรวะเนี่ย เอาอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้วางเยอะจังเลยครับ เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยบีบไปหน่อยบีบพื้นที่ไปหน่อยโอเคเดี๋ยวช่วย โดนโยกหลอกเข้าดีๆ ไม่ให้หามุมได้โอเคครับไล่บีไป ไล่บีเลยครับไล่บีเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกดดันเดี๋ยวช่วยกดดันนี่ครับโอ้โหชกได้จังหวะนี้อ่ะครับจังหวะแต่กระชากมาแล้วแล้วมาซัดเลยหนึ่งศูนย์โอ้โห โอ้โห บอกเลยครับกองหน้าไม่ต้องเดี๋ยวพี่ยิงเองครับโอ้โห อิบราก็อิบราครับบอกได้ว่าต้องลุยให้ได้ โอ้บอกเลยว่ามันช้าไงมันหลอนมันหลอนต้องโดนอย่างนี้ครับซัดแสกหน้าเข้าไปเลยครับโอ้โหยิงเด็ดขาดมาก โอ้ต้องยิงให้มันเด็ดขาดครับสุดยอดกองหน้าซัดอย่างนี้เลย โอ้โหยอดเยี่ยมกระเทียมดองครับกล้วยหอมสองถุงครับ <laughs> ดูว่าช้าดีๆครับเรายิงได้เราต้องโปรโมทเต็งนิดนึงครับโอ้บอกแล้วว่าลีลาใช่ไหมต้องช่วยไล่ครับมองไม่เห็นเราเราใส่เสื้อเขียวครับเป็นการพรางตัวให้เข้ากับสนามครับ <laughs> พรางตัวให้เข้ากับสนาม โอ้โหเด็ดขาดมากเราซัดอย่างนี้เออ อืม ไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะ เออเอาเข้าไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ซะบ้าง เอาแฮตทริกเลยได้ไหมในเมื่อกองหน้าไม่ได้เรื่องครับเราต้อง จัดการให้ ไปลุยไปต่อ สองศูนย์ ได้ไหม จ่ายสิอ่าดีมาก เปิดเลยครับเปิดเลยครับไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอ หยอดมาติดบล็อก ช่วงนี้ไม่ค่อยได้หมูแล้วไม่ค่อยบุกไงไม่ค่อยบุกไม่รู้เป็นไรครับ อยากเซฟอยากเซฟอิบรา อิบราหยอดมาเดี๋ยวปลายหม่งหม่งอะไรอย่างนั้นครับแม่ ไปเชิญประตูฝั่งตรงข้ามมาเล่นกับเราดีกว่าครับมามามากากมาเปล่า ไม่กากมาครับ ดูออกมาเหมือนน้อยเออไว้ก่อนอ่านเกมขาดไว้ก่อน โอ้ยเขายังไม่ยิงเลยแต่คุบแล้วใจเย็นถอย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  มาต้องเหนียวไว้ก่อนครับต้องเหนียวไว้ก่อน ลูกตัดอย่างนี้มันอันตรายนะครับ มาอีกแล้วคุกคุกเฮ้ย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 โอ้โหเกือบบังได้เติมเกมลุกสิครับต้องบุกโอ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป มาถอยมาก่อน <laughs> สมาธิครับสมาธิ เติมเกมลุกครับเมื่อเราดักได้ยอดมาตามดูอิบรากันเลยครับต้องต้องเข้าครับแบบนี้โอ้ อะไรวะเนี่ย กองหน้าสักกระเบือยันเรือรบ โอ้ยให้ตีเสมอได้ใจเย็นครับถอยกลับถอยกลับก่อน ถอยกลับครับถอยกลับ กลับมาครับดีมาก ยังทันครับยังทัน มองไม่เห็นบอลมองไม่เห็นบอลเลยใจเย็นสมาธิคิงเจอเจอคิงเสียบอลเดี๋ยวไป ตามเพื่อนกันหน่อยจ่ายมาโอ้โหจ่ายให้ใครครับกอสซิงดักได้คุก นำอยู่หนึ่งศูนย์จะชนะเขาที่เกมละลูกเลยครับมันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่มาแล้ว มาแล้วไอ้หมอนี่แข็งแกร่งมากครับอีบีอีบีหรืออีเบ้วะเนี่ย มาต่อ ต้องระวังวิ่งฉีกแล้วทางขวาทางขวาฉีกไปแล้ว โจชัวนะ เฮ้ยเฮ้ยเข้าเข้าดิเข้าดิเข้าดิเฮ้ยโอ้โห โอ้โหดูครับแหม่ประกบตัวไม่ดีเลยครับ กองหลังแมนยูชุดนี้ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ครับ คือขึ้นนำได้ก็จริงแต่ว่าพร้อมจะเสียประตูอยู่ตลอดครับโอ้ยอาจารย์ยังอาจารย์ยังมาแล้วอาจารย์ยัง ไป เดินกินลูกช่วย เล่นยากไปเปล่าเล่นยากไปเปล่าโอ้โหจ่ายว่ะเสียวเหลือเกินชิงมาดิไปอิบราต้องเอาให้ได้ครับจังหวะนี้แตะหนึ่งครั้งแล้วสั่งยิงได้เลย โอ้สักกระเบือครับโอ้อิบรา <laughs> อิบราสักกระเบือมากใจเย็นครับเพื่อนใจเย็น เอ้ยเฮ้ยเข้าออกไว้ก่อน อิบราสักกระเบือจริงครับโอ้โหไม่ได้ไม่ได้อยากจะด่าเลยครับแต่ว่าไม่ได้เรื่องครับกองหน้า หลุดเดี่ยวไปยังยิงไม่เข้าเลยครับไข่ทิ้งได้ป่ะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ต้องด่าต้องด่านิดนึงครับโม้ได้ต้องด่าได้ด้วยครับเพราะว่าเราเราทำพังตัวให้เพื่อนได้ ขอสักลูกเถอะหลุดเดี่ยวไปอ่ะ ชิงกันดีมากจ่ายมาเนี่ยเพื่อนถวายผ่านให้ตั้งหลายลูกแล้วโอ้ยิงไปตรงตัวอีกแล้วก็ อะไรวะเนี่ย จะสองศูนย์ก็ไม่สองสักทีครับอ่ะหนึ่งศูนย์ก็เอา เปิดมา ขึ้นมงมงโอ้โหไม่มีดวงครับอีบาเกมนี้ ยังได้ไหมแมนยูอ่ะจบเกมซะ หมดเวลาเหอะสามทีแล้ว ย้อนกลับมา โบรุกโบรุก หนึ่งศูนย์ครับ เห็นไหมครับชนะจากใครเลยครับ โอ้จากประตูคนนี้ครับ หกจุดศูนย์ อีกแล้วครับเห็นไหม แมนยูมันไม่ได้เรื่องครับ กองหน้าแมนยูไม่ได้เรื่องเลยครับ ขยับขึ้นมาตอนนี้เป็นที่สาม แต้มเท่ากับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแต่ประตูได้เสียน้อยกว่าเขาแค่นั้นเองครับใช่ไหม โอ้โหอาร์เซนอลลิเวอร์พูลมาแต้มเท่ากันครับแต่ว่าประตูได้เสียน้อยกว่าเฉยๆมาเกมต่อไปครับ อี พี ที่แปดสิบห้าใช่ไหม เจอกับทีมชาติอังกฤษครับทีมชาติโปรตุเกส เป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะ โอเคครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับผมก็มีข้อผิดพลาดกันใดต้องขออภัยด้วยครับผมสวัสดีครับ <laughs> ไม่ค่อยได้โม้เลยครับ